2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 เป็น22 2 2เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 16 3 5 15 3 6 18 3 7 20 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31 33 32เป็น36
แม่สาม แม่สี่
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 1 5 5 2 10 5 2 10 5 5 4 20 5 5 28 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51เป็น55 52เป็น60
อ่ะแม่หก
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น62เป็น72 7 1 7 7 2 4 4 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70
แม่เจ็ด
71เป็น
77 72เป็น84
แม่แปด
8 1 8 2 10 8 2 16 8 3 21 8 4 8 4 3 8 8 3 24 8 4 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 6 9 8 9 7 7
เฮ้ยเฮ้ย 7อะไร
74
ฮะ อุ้ย เอาดีๆตัวแล้วเอา8 9เป็น
เฮ้ย64 8 8 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
แม่9
9 1 9 9 2 10 8 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 9 10เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
10
10 1 10 10 2 2 10เฮ้ย
เอาไหม10ให้10ไหมยังงง
10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 11 120 110 11 2เป็น120
งงงงงอ่ะไม่11
11 1 11 11 2 22 3 33 11 4 44
เดี๋ยวช่วยใหม่
11 5 11 6
5 15 6 16 11 7 7 11 8 8 11 11 9 11 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132
9 9
แม่12
2 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 2 6 7 12 12 12 8 8 14 2
12 7ลืม12 7เป็น12 7เป็น
12 7เป็น1เอ้ย84
ฮะเอาถึง100เลยเหรอเอาอีกเดียว เอา
84 84
ต่อท้องต่อ12 7 12 8
12 12
12 8
2 8 96 2 9 108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144
อืม